นานมาแล้ว มีชายหนุ่มคนหนึ่งอาศัยอยู่กับหลวงพ่อที่วัด เพราะพ่อและแม่ของเขาตายตั้งแต่เด็ก เจ้าอาวาสที่วัดซึ่งเป็นญาติกับพ่อของเขา ได้รับเขามาเลี้ยง และตั้งชื่อให้ว่าเจ้าจ่อย เพราะเขาเป็นเด็กตัวเล็ก จ่อยได้ใช้ชีวิตอยู่กินที่วัด ได้เล่าเรียนศึกษาจนอ่านออกเขียนได้ก็ที่วัดนี่เอง จ่อยคอยช่วยเหลืองานวัดเท่าที่กำลังตัวเองจะทำได้ จนกระทั่งเขาเติบโตเป็นชายหนุ่ม จ่อยเป็นชายหนุ่มที่มีหน้าตาดีมีสติปัญญาดีเลิศ เพราะเขาชอบอ่านพุทธชาดก และหนังสือมากมายที่มีอยู่ในวัด นอกจากนี้จ่อยยังเป็นคนขยันขันแข็ง ช่วยงานวัดทุกอย่างโดยไม่มีเกี่ยงงอน เขาจะตื่นแต่เช้ามืดทุกวันเพื่อกวาดลานวัด ปัดกวาดเช็ดถูศาลาวัด หอฉันอาหารของพระ และยังออกเดินตามพระเพื่อช่วยถือข้าวปลาอาหารที่ชาวบ้านนำมาใส่บาตร มีสาวๆหลายคนแอบชอบจ่อย รวมถึงเฟื่อง ลูกสาวเศรษฐีใหญ่ในหมู่บ้านอีกด้วย พ่อของเฟื่องนั้นมีที่ดินมากมาย ทำกิจการหลายอย่าง และมีเมียหลายคน หลังจากที่แม่ของเฟื่องตายจากไป แต่เขาก็รักลูกสาวมากและเลี้ยงดูเฟื่องอย่างดี ให้เรียนหนังสือจนอ่านออกเขียนได้ เรียกว่าเศรษฐีตามใจลูกสาวทุกอย่าง แม้จะมีลูกชายกับเมียคนที่สองและสามก็ตาม แต่มีเพียงสิ่งเดียวที่เศรษฐีไม่ตามใจลูกสาว ก็เมื่อรู้ว่าเฟื่องนั้นแอบชอบพออยู่กับเจ้าจ่อย แม้ว่าจ่อยจะหน้าตาดีและอ่านออกเขียนได้ แต่เศรษฐีก็มองว่าจ่อยนั้นเป็นคนไร้ญาติขาดมิตร ยากจนข้นแค้น จนต้องอาศัยข้าวก้นบาตรพระประทังชีวิตไปวันๆ เมื่อเขาไม่เชื่อว่าจ่อยจะเลี้ยงดูลูกสาวเขาได้ และมั่นใจว่าจ่อยไม่ได้รักเฟื่องจริง แต่หวังเพียงมรดกของเขาเท่านั้น ดังนั้น เศรษฐีจึงคอยสั่งให้คนรับใช้ในบ้าน คอยเป็นหูเป็นตาสอดส่อง ไม่ให้ทั้งสองได้พบปะหรือพูดคุยกัน เวลาที่จ่อยเดินตามพระมารับบาตรที่หน้าบ้าน เศรษฐีก็จะต้องตามไปคอยดูลูกสาวใส่บาตรทุกวัน พอเห็นว่าจ่อยแอบส่งสายตาหวานให้กับแม่เฟื่องผู้เป็นลูกสาว เศรษฐีแกล้งส่งเสียงกระแอมไอ ทำให้เฟื่องและจ่อยที่กำลังลอบสบตากัน สะดุ้งไปนิดหน่อย และรีบปรับสีหน้าให้เป็นปกติ ส่วนเจ้าอาวาสที่เพิ่งปิดฝาบาตรลง หลังจากเศรษฐีตักข้าวใส่บาตรเสร็จ ก็เงยหน้าขึ้นเอ่ยถามเศรษฐี ไม่สบายหรือโยม ถึงได้กระแอมแบบนั้น โอ้ เปล่าครับหลวงพ่อ อาตมาก็นึกว่าโยมเป็นไข้ไอมีเสมหะ จะได้แนะนำให้ไปหามะขามป้อมมากินเพื่อขับเสมหะ ขอบพระคุณขอรับหลวงพ่อ กระผมสบายดีขอรับ เศรษฐีรีบเอ่ยตอบ ก่อนจะหันมาทำตาดุใส่เจ้าจ่อย ที่ยิ้มแบบทะเลนทะเลนออกมา เมื่อเขาโดนหลวงพ่อถามเหมือนดักคอ ดีแล้วโยม อายุปูนนี้แล้ว ป่วยไข้ขึ้นมามันจะแย่นะ อาตมาไปละ ไปเจ้าจ่อย หลวงพ่อเอ่ยกับเศรษฐีก่อนจะหันมาเอ่ยกับจ่อย ชายหนุ่มรีบเดินตามหลวงพ่อไป แต่ก็ไม่วายแอบหันมาส่งสายตาให้กับแม่เฟื่อง โดยไม่ได้สนใจเลย ว่าเศรษฐีกำลังทำท่าเข็นเขี้ยวเคี้ยวฟันใส่เขาอยู่ เมื่อพระเดินลับตาไปแล้ว เศรษฐีก็หันมาดุลูกสาว ไปไป รีบเข้าบ้านไปเดี๋ยวนี้แม่เฟื่อง ขืนมายืนอยู่หน้าบ้านนานๆ เดี๋ยวไอ้พวกมดแดงมันจะพากันมาไต่ตอม มดแดงที่ไหนกันแล้วจ้าพ่อ ไม่ต้องมาทำไขสือเลย ไปเลย รีบเข้าบ้านไปเดี๋ยวนี้ เศรษฐีเอ่ยกำชับอีก แม่เฟื่องเลยเดินนำหน้าสาวใช้ ที่ยกถาดใส่ขันข้าวและถ้วยใส่กับข้าวเข้าบ้านไป โน้ย คิดจะมาเป็นลูกเขยเศรษฐีหรือไอ้จ่อย ฝันไปเถอะมึง แต่ถ้าเรื่องของความรักแล้วก็ยากจะห้าม เหมือนกับที่เขาว่ากันว่า ความรักเหมือนโคถึก กำลังคึกพิขังไว้ ก็โลดจากคอกไป บ่ยอมอยู่ณที่ขัง ถึงหากจะผูกไว้ ก็ดึงไปด้วยกำลัง ยิ่งห้ามก็ยิ่งคลั่ง บ่หวนคิดถึงเจ็บกาย เฟื่องหาโอกาสลอบไปพบปะและพูดคุยกับจ่อยที่วัดจนได้ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรเกินงามเพราะจะมีคนใช้ตามไปด้วยทุกครั้ง เจ้าจ่อยเองก็ให้เกียรติเฟื่องมาก ไม่คิดล่วงล้ำก้ำเกินแต่อย่างใด แต่ถึงอย่างนั้น ความรักของทั้งสอง นานวันก็ยิ่งผูกพันมากขึ้น ชาวบ้านเห็นสองหนุ่มสาวไปลอบพบกัน ก็เอามาร่ำลือว่า เจ้าจ่อยกำลังจะกลายเป็นหนูตกถังข้าวสาร เศรษฐีได้ยินแล้วก็รู้สึกเจ็บใจเป็นอันมาก จึงเรียกลูกสาวมาถามต่อว่า ลูกทำอย่างนี้ ถือว่าไม่รักษาเกียรติของตัวเอง และไม่รักษาเกียรติของพ่อด้วย ทำไมถึงได้ไฟต่ำ ไปรักกับไอ้เด็กวัด ไม่มีสมบัติพัสถานติดตัวแบบไอ้จ่อย ทำไมไม่รักกับคนมีเงินมีทองเหมือนเราฮือลูก แต่เจ้าจ่อยเป็นคนดีนะพ่อ แล้วก็เป็นคนเก่งมีความรู้ มีปัญญาเฉลียวฉลาดมาก ถึงจะไม่มีสมบัติติดตัว แต่ลูกก็เชื่อว่าหากพ่อได้เขามาเป็นลูกเขย เขาต้องทำให้สมบัติของเรางอกเงยได้แน่ๆนะจ๊ะพ่อ เฟื่องยังคงเข้าข้างคนรัก และพยายามยกข้อดีของจ่อยให้พ่อได้เห็น แต่เศรษฐีก็ไม่ยอมรับ พ่อไม่เชื่อหรอกว่าคนอย่างมันจะฉลาดและเก่ง ในเมื่อมันเป็นแค่เด็กวัด เป็นลูกกำพร้า มันจะมีดีและเก่งไปได้ยังไง พ่อยังไม่ได้รู้จักจ่อยดีเลย พ่ออย่าเพิ่งประเมินเขาต่ำหรือว่าดูถูกเขาสิพ่อ ยังไงพ่อก็ไม่มีวันรับมันเป็นลูกเขยเด็ดขาด พ่อจะให้ลูกมั่นกับลูกชายของเพื่อนพ่อ จะได้มีหน้าตามีฐานะสมกัน ไม่เอา ลูกไม่อยากแต่งงานกับคนอื่น ถ้าไม่ได้แต่งงานกับจอย ลูกจะยอมเป็นโสดจนแก่ตายดีกว่า เอ๊ะ ไอ้ลูกคนนี้นี่ เศรษฐีรู้สึกหัวเสียที่ลูกสาวไม่ยอมเชื่อฟัง เศรษฐีหักดิบลูกสาว ด้วยการนัดเพื่อนให้พาลูกชายมาดูตัวลูกสาวของเขา ใน 2-3 วันต่อมา เฟื่องโกรธพ่อเป็นอันมาก แต่ก็ยอมออกมาต้อนรับขับสู้แขกของพ่อ แต่พอแขกกลับบ้านไปแล้ว เธอก็ประท้วงพ่อด้วยการไม่กินไม่นอน หลายวันเข้าร่างกายก็ผ่ายผอมซูบซีด แม้จ่อยจะแอบมาพบ และขอร้องให้เธอกินข้าวกินปลาบ้าง แต่เธอก็ไม่ยอมกิน เศรษฐีเห็นลูกสาวเป็นอย่างนั้นก็ใจอ่อน แต่ครั้นจะรับเจ้าจ่อยมาเป็นลูกเขยก็ยากจะทำใจ และคิดอุบายให้เจ้าจ่อยพิสูจน์ตนเอง เพราะคิดว่าเจ้าจ่อยจะไม่ผ่านการทดสอบนั่น เท่ากับว่าจ่อยทำตัวเอง ไม่ใช่ความผิดของเขา เศรษฐีเรียกลูกสาวและเจ้าจ่อยเข้ามาพบ โดยบอกเงื่อนไขว่า ถ้าหากเจ้าจ่อยแก้ปัญหาหรือทำตามเงื่อนไขเขาได้3ข้อ เขาจะยอมให้ทั้งสองแต่งงานกัน และแล้วก็มีปัญหาแรกมาให้เจ้าจ่อยแก้ทันที เมื่อตอนที่กำลังพูดคุยเรื่องเงื่อนไขกันอยู่นั้น ก็เกิดเสียงโวยวายล้งเล้งขึ้น ในบ้านหลังงามของเศรษฐีพอดี เสียงด่าทอกันวุ่นวายจนเศรษฐีต้องตะโกนถามว่าเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น ใครมาทะเลาะกันแถวนี้วะ พอเอ่ยถามจบ คนงานชายในบ้านก็รีบวิ่งเข้ามาทันที นางน้อยกับนางใจมันเถียงกันจ้ะท่านเศรษฐี คนงานชื่อเอกเอ่ยปากเล่า แล้วมันทะเลาะกันเรื่องอะไรวะ มันแย่งกันว่าเด็กเป็นลูกของมันจ้ะ นางน้อยก็บอกว่าเด็กตัวแดงที่เพิ่งคลอดเมื่อคืนเป็นลูกของมัน ส่วนนางใจมันก็บอกว่าเป็นลูกของมันเหมือนกัน เอ้า มันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงวะ ฉันก็ไม่รู้จ้ะ เพราะเมื่อคืนมันทั้งคู่ต่างก็คลอดลูกพร้อมกัน แถมมันยังคลอดกันเองไม่มีหมอตำแยเสียด้วย ส่วนไอ้ผัวของมันก็ไม่รู้จะตัดสินยังไงเพราะเป็นเมียของมันทั้งสองคน แหมไอ้นี่ มีเมียสองคน ยังเสือกมาก่อปัญหาให้กูอีกเหรอ เศรษฐีกลด่า ในขณะที่นางน้อยกับนางใจก็ยังยื้อแย่งเด็กตัวอ่อนแดงๆไม่เลิก เศรษฐีเห็นอย่างนั้นก็เกิดความคิดดีๆขึ้นมา เพราะตัวเองเพิ่งให้เงื่อนไขกับเจ้าจ่อยไปพอดี เลยหันมามองเจ้าจ่อย เอาละ แม่เฟื่องลูกของกูเขาบอกนักหนาว่ามึงมันปัญญาดี ไหนมึงมาช่วยกูแก้ปัญหานี้สิ ว่าไอเด็กตัวแดงนี่มันเป็นลูกใคร จ่อยได้ฟังก็ลุกขึ้น แล้วเดินมาหานางนิดกับนางใจ สองคนใช้ในบ้านเศรษฐี ที่ยังคงด่าทอกันไม่เลิก ต่างฝ่ายต่างก็บอกว่านี่คือลูกของกูนี่คือลูกของกู ไม่มีใครยอมใคร เอาเด็กคนนี้มาให้ฉัน จ้อยเอ่ยแล้วเอื้อมมือไปเอาเด็กมาอุ้มไว้กับตัว แต่ท่าทางอุ้มไม่ถนัดมือนัก นิดเห็นอย่างนั้นก็ผวาเข้ามาเพราะกลัวว่าเด็กจะตก แต่จ่อยรีบห้ามไว้เสียก่อน ถอยออกไป ฉันจะตัดสินให้ ว่าใครเป็นแม่ของเด็ก ไม่ต้องตัดสินหรอกนี่มันลูกของฉัน ใจเอ่ยเสียงดังฟังชัด ทำท่าจะเข้ามายื้อแย่งเด็กจากมือของจ่อย แต่จ่อยก็ห้ามเอาไว้ ในเมื่อทุกคนต่างก็บอกว่าเด็กนี้เป็นลูกของตัวเอง ไม่มีใครยอมใคร ฉันจะตัดสินให้เอง ว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของใคร แต่ต้องยอมรับคำตัดสินของฉันนะ ตกลงไหม ทั้งนิดและใจต่างพยักหน้าตกลง จ่อยเลยหันมากระซิบบอกบางอย่างกับเฟื่อง จากนั้นเฟื่องก็เดินหายไป แล้วเดินกลับมาส่งของบางอย่างให้กับจ่อย ฉันจะตัดสินแบบยุติธรรม ไม่ลำเอียงเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง จะยกเด็กคนนี้ให้ทั้งสองฝ่ายเท่าๆกัน จ่อยว่าอย่างนั้น จากนั้นก็ยกของในมือที่เฟื่องส่งมาให้ มันคือมีดเล่มยาวคมเงาวับ แล้วเขาก็เงื้อมันขึ้นสูง ฉันจะแบ่งเด็กคนนี้ให้เป็นสองส่วนเท่าๆกัน แล้วแบ่งให้ทั้งสองคน ไม่ ไม่ อย่านะ นิดตะโกนร้องสุดเสียงแล้วเข้าไปยื้อแย่งมีดจากมือของจ่อย ส่วนใจยืนตัวสั่นอยู่ตรงนั้นเพราะกลัวมีดเล่มยาว เด็กคนนี้เป็นลูกของนางคนนี้ จ่อยตัดสินแล้วชี้มือไปที่นิดที่กำลังร้องไห้ เพราะกลัวจ่อยจะเอามีดผ่าเด็กแบ่งครึ่งจริงๆถ้าไม่เชื่อฉัน ก็ให้ผู้หญิงสักคนในบ้านนี้ ไปตรวจดูร่างกายของคนชื่อใจให้ดี ฉันเชื่อว่าเธอไม่ได้ตั้งท้องแต่แรกอยู่แล้ว แต่แกล้งท้องเพื่อจะแย่งลูกของนิดมาเป็นของตัวเอง จ่อยประกาศให้ทุกคนในบ้านรู้ คนงานชายเลยช่วยกันจับตัวใจไว้ ปล่อยกูนะปล่อยกู กูไม่เอาเด็กคนนี้แล้วก็ได้ปล่อยกู เป็นอันว่าใจได้สารภาพออกมาด้วยตัวเอง ว่าตนไม่ได้เป็นแม่ของเด็ก แต่อยากได้เด็ก เพื่อที่จะได้ซื้อใจสามีของตัวเอง เลยทำแกล้งท้องพร้อมๆกับนิด และเจ็บท้องคลอดในวันเดียวกัน แล้วออกอุบายแย่งลูกอย่างที่ทุกคนเห็น สรุปว่าจ่อยตัดสินปัญหานี้ได้ นิดก็ได้ลูกของตัวเองกลับคืน ส่วนใจก็ถูกไล่ออกจากการเป็นคนใช้ในบ้านของเศรษฐี แม้ปัญหาในบ้านจะถูกแก้ไขได้ แต่เศรษฐีก็ยิ่งรู้สึกอารมณ์เสีย เพราะจ่อยสามารถแก้ปัญหาได้1ข้อแล้ว เหลืออีกเพียง2ข้อเท่านั้น ที่จะพิสูจน์ปัญญาของจ่อย อันว่าเศรษฐีนั้นได้ชื่อว่าขี้เหนียวขี้งก และเป็นเจ้าหนี้ที่แสนเค็ม เก็บดอกเบี้ยโหดจนขึ้นชื่อ จนทำให้มีคนนึกชิงชังเศรษฐีอยู่ไม่น้อย ดังนั้น เมื่ออีก 2-3 วันต่อมา เกิดปัญหาว่ามีคนพากันมาขับถ่ายที่รั้วหน้าบ้านเศรษฐีเป็นจำนวนมาก และไม่ได้เป็นที่แปลกใจของทุกคนที่ได้รู้ แต่จ่อยรู้ว่านี่คือปัญหาใหม่ ที่เศรษฐีจะมาให้เขาแก้อย่างแน่นอน และก็เป็นอย่างที่จ่อยคิด เพราะเศรษฐีเรียกเขาไปพบ และบอกให้เขาหาตัวคนก่อเหตุให้ได้ภายใน3 วัน ไม่อย่างนั้น เงื่อนไขทุกอย่างก็เป็นอันยกเลิก จ่อยรับปัญหามาแล้วก็กลับมาขบคิดวิธีแก้ปัญหาที่วัด ก่อนที่เขาจะนึกออก วันรุ่งขึ้นเขาไปหาเศรษฐีและขอคนงานในบ้านมา 3-4 คน จากนั้นก็เรียกทุกคนมาฟังเขา แล้วบอกให้ทุกคนออกไปป่าวประกาศทั้งตลาด รวมถึงที่ชุมชนต่างๆซึ่งเนื้อหาที่จ่อยได้ให้ทุกคนออกไปป่าวประกาศก็คือ หน้าบ้านเศรษฐีมีคนมาขี้เอาไว้ ฉันอยากรู้ว่าเป็นขี้ของใคร ช่างน่าเลื่อมใสจริงๆขี้ของใครสีเหลืองเหมือนทองคำ ยอดแหลมเหมือนเจดีย์ ขี้อย่างนี้เป็นขี้ของคนมีบุญ คนงานของเศรษฐีที่จ่อยขอให้มาช่วย ต่างพากันไปป่าวประกาศทุกหนทุกแห่ง พอล่วงเข้าวันที่สอง ขณะที่คนงานกำลังช่วยกันป่าวประกาศอยู่นั้น ก็มีชายคนหนึ่งยืนกอดอกยิ้มเพล และมีความภูมิใจแฝงอยู่ในรอยยิ้ม จนคนที่ยืนอยู่ข้างๆอดสงสัยไม่ได้ ว่าเขายิ้มทำไม เอ็งยิ้มทำไมวะ ชายคนนั้นเอ่ยถาม ก็มึงไม่ได้ยินหรือไงวะ ที่เขาป่าวประกาศน่ะ เขาบอกว่าขี้ของใครสีเหลืองเหมือนทองคำ ยอดแหลมเหมือนเจดีย์ ขี้อย่างนี้เป็นขี้ของคนมีบุญ กูจะบอกให้ ว่ากูนี่แหละ คือคนที่ไปขี้หน้าบ้านเศรษฐีทุกๆคืน <laughs> ชายคนนั้นกระซิบบอกอย่างภูมิใจนักหนา ตั้งแต่เกิดมา กูก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ากูเป็นคนมีบุญ ชายคนเดิมยังคงอวดความบุญหนักศักย์ใหญ่ของตนเอง โดยไม่ได้รู้เลย ว่าคนที่เอ่ยถามเขาก็คือเจ้าจ่อยนั่นเอง พอชายคนนั้นพูดอวด จ่อยก็เลยบอกให้คนของเศรษฐีมารีบจับตัวเขาเอาไว้ เฮ้ยมาจับกูทำไมวะ ต้องจับสิ ก็แกเพิ่งสารภาพไปเมื่อกี้ ว่าเป็นคนไปแอบขี้หน้าบ้านท่านเศรษฐี คนงานของเศรษฐีบอก แต่ชายคนเดิมก็ยังร้องโวยวายอยู่ จะมาจับทำไม ก็ท่านเศรษฐีนั่นแหละ ที่เป็นคนว่าจ้างกูเอง ให้กูไปแอบขี้หน้าบ้านเขา คำสารภาพนั้น ทำให้ทุกคนในตลาดได้ยินเหมือนกันหมด เป็นอันว่านอกจากเศรษฐีจะแค้นที่จ่อยแก้ปัญหาได้แล้ว ก็ยังเสียหน้าอีก ที่ความลับเรื่องจ้างคนมาขี้หน้าบ้านตัวเองดันถูกจับได้เสียด้วย เศรษฐีได้แต่กัดฟันกรอดกรอดด้วยความเจ็บใจที่จ่อยแก้ปัญหาได้สองข้อแล้ว เหลือเพียงอีกข้อเดียวเท่านั้น ที่จะทำให้เขาต้องยอมรับจ่อยมาเป็นลูกเขยอย่างเลี่ยงไม่ได้ เศรษฐีได้แต่นั่งคิดนอนคิด ว่าจะหาปัญหาใดมาให้เจ้าจ่อยแก้ไข จนกระทั่งเกิดปัญญาสว่างวาบขึ้นมาอีก เมื่อนึกถึงที่นาร่วมร้อยไร่ของตนเอง เมื่อคิดได้ดังนั้น เศรษฐีก็เรียกจ่อยให้มาหา และบอกปัญหาข้อสุดท้าย ปัญหาข้อสุดท้าย มึงต้องไถนา100 ไร่ของกูให้เสร็จภายใน3 วัน ถ้าทำไม่ได้ มึงก็ต้องเลิกติดต่อกับลูกสาวของกู ตกลงไหม ตกลงจ้ะ จ่อยรับปากทันทีโดยไม่มีลังเล แม้จะยังคิดไม่ออกว่าจะทำอย่างไร แต่เพราะกลัวว่าจะไม่ได้สร้างครอบครัวกับเฟื่อง เลยรีบรับคำท่านเศรษฐีเสียก่อน ส่วนเฟื่องพอได้ยินเงื่อนไขของพ่อ ก็หนักใจแทนคนรัก เพราะคิดไม่ออกว่าเขาจะไถนา100 ไร่ให้เสร็จได้ยังไงภายใน3 วัน เจ้าจ่อยบอกคนรักไม่ให้กังวล เขาขอเวลากลับไปนอนคิดหาวิธีสักคืน แล้ววันรุ่งขึ้นเขาจะมาบอกวิธีการแก้ปัญหานี้ให้กับเฟื่องได้รู้ วันต่อมา จ่อยมาพบกับเฟื่องตามสัญญา และออกปากขอยืมเหรียญเงินกับเหรียญทองของเธอ มาราวๆ10 เหรียญ จากนั้นก็เอาไปให้เด็กในวัด 2-3 คน เพื่อใช้ไปซื้อข้าวของในตลาดตามที่เด็กๆอยากได้ แต่มีเงื่อนไขว่า หากมีใครถามว่าเอาเหรียญทองมาจากที่ใด ให้บอกกับทุกคนตามที่เขาได้ซักซ้อมเอาไว้ พอเด็กวัดได้รับเหรียญก็รีบวิ่งไปตลาด หาซื้อของที่ตนเองอยากได้ จากนั้นพ่อค้าแม่ค้าก็ถามว่าได้เหรียญมาจากที่ไหน เด็กวัดก็พากันป้องปาก กระซิบกระซาบบอกที่มาของเหรียญทอง และกำชับทุกคนว่าอย่าบอกใคร แต่ขึ้นชื่อว่าปากคนยาวกว่าปากกา จึงไม่มีใครรักษาความลับได้เลยสักคน คนที่ได้รู้ที่มาของเหรียญทองจากพวกเด็กวัด ต่างก็ไปบอกลูกเมียและญาติพี่น้องของตน แล้วคืนนั้นเอง ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านและหมู่บ้านใกล้เคียง ก็พากันถือจอบถือเสียมถือพลั่วและอุปกรณ์อะไรก็ตามแต่ที่จะสามารถขุดดินได้ พากันไปขุดดินที่ที่นา100 ไร่ของเศรษฐี จนพรุนไปทั้งผืน เรียกว่าหากเอาเมล็ดพืชไปหว่านก็สามารถหว่านปลูกได้เลย เช้าวันที่3ตามกำหนดของเศรษฐี จ่อยแอบไปดูที่นาจำนวน100 ไร่ของเศรษฐี ก็พบว่าถูกขุดพรวนจนทั่วแล้ว เขายิ้มย่องและเดินทางไปพบเศรษฐี และให้เศรษฐีเดินทางมาดูที่นาด้วยตัวเอง เมื่อเศรษฐีมาถึงที่นา ก็เห็นว่านาถูกขุดไถพรวนจนครบ100 ไร่ตามที่กำหนด ก็โมโหจนแทบลมจับ คิดไม่ถึงว่าปัญหาข้อสุดท้าย ที่ตั้งใจจะให้ยากที่สุด แต่เจ้าจ่อยกลับแก้ไขได้ตามกำหนด ท่านเศรษฐีคงไม่คืนคำนะจ๊ะ ที่จะให้ฉันแต่งงานกับแม่เฟื่อง เศรษฐีได้แต่เข่นเขี้ยวเคี้ยวฟัน ฉันทำตามเงื่อนไขของท่านเศรษฐีสำเร็จทุกข้อ ท่านเศรษฐีเป็นผู้ใหญ่ที่น่านับถือ ใครๆก็นับหน้าถือตาท่านเศรษฐี คงไม่คืนคำอยู่แล้วใช่ไหมจ๊ะ จ่อยย้ำถ้อยคำอีกครั้ง ทำให้เศรษฐีแค้นแทบกระอัก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ จำต้องยอมรับเจ้าจ่อยมาเป็นลูกเขย และจัดงานแต่งงานให้ลูกสาวกับลูกเขยอย่างยิ่งใหญ่ หลังงานแต่งเฟื่องได้สอบถามว่าเหตุใด จ่อยถึงได้แก้ปัญหาของพ่อเธอได้ทุกข้อ ไม่ยากเลยจ้ะแม่เฟื่อง ฉันก็แค่เป็นคนขยันอ่านขยันหาความรู้เท่านั้นเอง ปัญหาทุกเรื่องที่ท่านเศรษฐีให้ฉันแก้ ฉันล้วนเคยอ่านมาจากในตำนานชาดกทั้งนั้น รวมถึงเรื่องราวจากนิทานอินเดีย ที่หลวงตาท่านเคยเล่าให้ฉันฟังด้วยจ้ะ ฉันก็เลยสามารถแก้ปัญหาทั้ง3ข้อได้หมด เป็นอันว่าคนเรานั้น หากเป็นคนที่หมั่นใฝ่หาความรู้ ก็ย่อมสามารถแก้ไขปัญหาได้ทุกเรื่อง อย่างเช่นเจ้าจ่อย แม้จะไม่มีทรัพย์สินเป็นเงินทองแต่เขาก็มีทรัพย์สินเป็นปัญญาที่ประมาณค่าไม่ได้ ดังนั้นเมื่อได้เข้ามาเป็นเขยเศรษฐี เขาก็สามารถบริหารทรัพย์สินเงินทองและกิจการต่างๆของเศรษฐีให้งอกเงยขึ้นมาได้ โดยไม่ต้องเป็นคนขี้เหนียวขี้งก หรือเอาเปรียบลูกหนี้อย่างที่เศรษฐีเคยทำ จ่อยเลยกลายเป็นเศรษฐีคนใหม่ ที่มีแต่คนรักใคร่และนับหน้าถือตา และเมื่อมีเงินทองงอกเงยเป็นจำนวนมาก เขาก็ได้นำเงินไปทำนุบำรุงศาสนา วัดวาอารามให้เจริญขึ้นตามลำดับ และส่งเสริมให้เด็กๆได้ไปเรียนเขียนอ่านที่วัด เพื่อให้ทุกคนได้มีความรู้เหมือนเช่นตัวเขา